เป็กกี้ เคลียร์ชัด จะมีโอกาสกลับไปคืนดีสามีไหม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันมีข่าวแว่วออกมาว่าจะมีคู่รักเลิกกันส่งท้ายปีอีกแล้ว ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวอารมณ์ดีอย่าง เป็กกี้ศรีธัญญา ก็ได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแบบชัดเจนว่า ได้เลิกล่ากับสามีหนุ่มรุ่นน้อง ถากูล ตภาพงษ์ที่อายุห่างกันถึง สิบสาม ปีเรียบร้อยแล้ว หลังจากคบกันมานานถึง สิบเอ็ด ปี โดย เป็กกี้ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ เป็กกี้และคุณถากูล เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองแล้ว ซึ่งต่อมาถากูลได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ ถากูลและเป็กกี้เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆ ซึ่งต่อมานิกกี้ณฉัตรได้ขอถามเป็กกี้ว่าคนเชียร์กันเยอะรวมทั้งตัวเองก็เชียร์อยากให้ทั้งเป็กกี้และถากูล กลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมมีโอกาสไหม เป็กกี้ ออกมาตอบในรายการทัวร์มาลงถึงสาเหตุการเลิกราในครั้งนี้ว่าไม่มีโอกาส return เป็นศูนย์ มันไปด้วยกันไม่ได้เลยออกมาพูดเป็นการตัดสินใจที่นานเรื่องมันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว เลิกกันแบบผู้ดีความดีก็มีเรื่องราวที่มันจบก็ปล่อยให้มันจบ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทั้งคู่